ดวงรายวันวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องอดทนและแบกรับภาระ อาจรู้สึกหนักอึ้งเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ แต่ขอให้รู้ว่าความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า เป็นวันที่ต้องใช้ความมานะบากบั่นสูงกว่าวันอื่นๆ ผลสำเร็จจะมาช้าแต่มาชัวร์และมั่นคง การงาน งานหนัก งานยาก งานแก้ปัญหาตกมาที่คุณ ต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่น หรือเจองานเร่งด่วนที่ต้องทำให้เสร็จ งานด้านอุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือก่อสร้างจะก้าวหน้าดี แต่ต้องแลกด้วยเหงื่อ การเจรจาอาจมีความล่าช้า ไม่ได้ดั่งใจในทันที ต้องตามงานบ่อยๆ การเงิน การเงินตึงมือเล็กน้อย มีรายจ่ายที่จำเป็นรออยู่ แต่คุณบริหารจัดการได้ดี ไม่ถึงกับขัดสน โชคลาภมีน้อย อย่าเพิ่งเสี่ยงดวงหนัก เน้นเก็บออมและหารายได้จากน้ำพักน้ำแรงจะดีกว่า ความรัก คนโสด ยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือคนที่เข้ามาอาจมีภาระ มีปัญหาส่วนตัวเยอะ ทำให้คุณต้องคิดหนัก รักใครชอบใครต้องใช้เวลาดูใจนานๆ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดูจืดชืด หรือมีความตึงเครียดจากเรื่องงานมาลงที่บ้าน ต่างคนต่างอยู่บ้างก็ดี เพื่อให้มีพื้นที่ส่วนตัว สุขภาพ ระวังโรคปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ออฟฟิศซินโดรม ปวดกระดูก หรือโรคเครียดลงกระเพาะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความเครียด วิตกกังวลเกินเหตุ และการมองโลกในแง่ร้าย จะบั่นทอนกำลังใจตัวเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงานให้แบ่งงานเป็นส่วนย่อยๆ แล้วค่อยๆทำ จะได้ไม่ท้อ ด้านความรัก ให้หาเวลาไปทำบุญร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ ด้านการเงินให้วางแผนการใช้จ่ายล่วงหน้าเป็นรายสัปดาห์ ข้อดีข้อเด่น มีความอดทนเป็นเลิศ รอบคอบ รับผิดชอบสูง สิ่งที่ควรทำ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด สิ่งที่ไม่ควรทำ แบกรับปัญหาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เก็บความทุกข์ไว้คนเดียว เลขนำโชค เจ็ด ศูนย์ แปด เลขเสี่ยงโชค เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด การทำบุญแก้เคล็ด บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือทำบุญลงศพ สรุปภาพรวมดวงคนเกิดวันเสาร์ อดทนคือคาถาของวันนี้ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ สู้ๆ